บัดนี้เราจะได้กล่าวตามประวัติเรื่องราวของพ่อไม้ใจ สาม เมียตายป่าเป็นเพราะเวรหรือกรรม เลี้ยงลูกตาดำดำเช้าค่ำได้เบิ่งแยง ความหักแพงสองลาลูกอ่อนน้อย บ่ตีบ่ต้อยคำกะอ้อยลูกเข้าบอน5 ปีปลายแม่ตายป่าอ่อนสอน คนน้องยังอ่อน2 ขวบปลายนั้นเป็นชาย อยู่ไม่นานฤดูกาลทำนา อกพ่อไม่เววา บ่มีผู้มาส่งข้าวง่าย ฝนตกหำอยู่ผู้เดียวใจวุ่นวาย ไผน้อสิมาใหม่อยากได้เมียมาอยู่น้ำ พอไม่นานได้พบพานแม่ยอดชู ไปมาหาสู่อยากได้คู่สาวทองดำ ถ้อยวาจาเจ้าช่างมาลึกล้ำ อยากได้สาวทองดำให้ข้าลูกเจ้าตายก่อน หากกล้าทำดำสิเอาซ่อนบอน บอกกล้าอย่ามาวอนอย่ามาเว้าให้รำไร อกพ่อไม้ฟังจำลงในใจ มืออื่นเด้อสิได้ลวงลูกไปขาปลอย มืออื่นมาได้เวลาบ่ายคล้อย เอิ้นสองลูกน้อยพ่อสิพาไปทง ไปหาปลาพาไปจับปูโคง แล้วพาเข้าดงไปขุดสร้างให้ลงยาง ลูกอ่อนน้อยสองซอยวอยกำพร้าแม่ ดีใจแท้ๆพ่อสิพาไปทง หวยไว้ลาพ่อสิพาไปดง พ่อลงไปทงเห็นมากว่าสีชมพู น้องร้องไห้อยากได้ภาคว่า พ่อเลยบอกว่าสิพาไปเอาอยู่ในดง มากต้องมาแข่งเป็นกองของน้อง บ่อืดในดงทั้งมากแงวมากไป เดินมาไกลถึงดงไม้ทึบหนา ตาวันไกลละฟ้า พ่อบอกว่านั่งท่าก่อน พ่อผู้สร้างให้กินน้ำหรือน้อยอ่อน คำแล้วอ่อนสอนสองบางอ่อนก็อ่อนล้า ขุดอยู่นานพอประมาณ9 วา มาแม่ลูกลาให้พาน้องมาลงยาง ฝ่ายผู้เอื้อยพอได้ฟังพ่อสั่ง โดดลงไปยังมันท่วมหัวแล้วละพ่อ ส่วนพ่อไม้ย้อนลูกชายลงต่อ จับบักโจกได้นอกะก้นดินลงใส ตกกระจายเสียงน้องชายร้องจ้า เอื่อยเลยห้องว่าพ่อจ๋าอยากโกนลง เข้าตาน้องทั้งทมแขนทมขา ก้อนดินถึกหน้าน้องลากะล่มลง ดึงได้แขนกะยังแทงยังคา เอื่อยเลยหูว่าพ่อสิขาให้ตายจม สาวมือดึงแขนน้ อง น้ำตาน้องนอนไหล ลัง มือหนึ่งสาวใส่ฟังขากะติ่งบ่ได้ดินทุ่มไว้ ว่าพอน้อ สองมือนบจอก็ วิงวอนพ่ออย่าทุ่มลง ดินเป็นผงมัน เข้าตา ถมขึ้นมาหอดคอน้อง เสียงน้องชายเฮห้อง เอื้อยกะน้ำตาน้องทั้งวอนเว้า ผู้เป็นพ่อ พ่อนางเอ๋ยเคยหักลูกกะดอเป็นอย่างหนอ พ่อสร้างทำ ฝนตกหำพ่อเคยหา ใบตองกัง ยามหลังคาเถียงนาพัง ยามฝนย้อยพ่อโอยว่า หยาบมาแม่ลูกลา ฝนสิย้อยนั่นใส่ตา ยามลมแห้งเสียงฟ้า พ่อยังได้เอาผ้าพื้นหนาหนา มาให้ห่ม ลมหนาวมา โน เจ้าเจ้า พ่ออ้อยเขา นั่นบ่อนนอน ยามลูกเจ็บไข้ฮ้อนพ่อเล่นบอนโน หายา หากลูกป่านดวงตา พ่อสั่งทำนั้นลงได้ มันหนักหลายดินถมรัง เบิดหนทางสิดินต่อ เลี้ยวไปเบิ่งตั้งแต่พอ ก้อนดินถมพังทับหน้า เสียงจ้าเว้า กะอ่อนโต กะอ่อนลง เอ้ ย พ่อนางเอ๋ย น้ำตาไหลกอดดองไว้แนบอก พอขุดดินโปกสิ้นชีวาในภัยพง พอแสนดีใจ หากสิสมประสงค์ กลับมา จากดงตรงไปหาสาวทองดำ อายมาทวงคำแม่ทองดำที่เคยว่า ลูกหญิงชายพี่กล้าขาตายแล้วนะคนงาม ฝ่ายตัวเจ้าแม่สาวทองดำ เหมือนฟ้ากระหน่ำฟาดลงที่กลางสวง เจ้านี่นาช่างกล้าเรียกตัวว่าคน ใจซ้ำเหลือล้นข้าลูกตนได้ลงคอ คอยเป็นภัยเจ้าสิมาเงืดงอ ยามสูญมาโน เจ้าสิขาคอยคือกัน ไปให้ไกลอย่าได้มารำพัน ใจซ้ำปานนั้นคอยขอเท่าตายดีก็ได้ฟังคำพอไม่แค้นจอลอ เว้นกรรมเฮาหนอคิดพอลูกขึ้นท่านใด โดดลงเฮือนวิ่งเข้าป่าพงไพร ผีหาตนใดสิงใจพ่อให้ทำลง วิ่งบุกป่าทั่วกายาเลือดย้อย ถึงหลุมลูกน้อยใจพ่อคอยสิขาดลง สองมือควัดเอาดินที่ท่มลง ชีวิตเจ้าปรงเพราะมือพ่อนอลูกยา ก็ศพลูกทั้งสองแน่ผู้ดา โอ้ลูกพ่อจะฟื้นขึ้นมาเถิดลูกเอ๋ย ตื่นขึ้นมาสาเดอลา ให้มาจะ เว้านำพ่อ เว้านำพ่อ คืนมากินมากอคืนมากินมากว่าสิพา เจ้านั้นเที่ยวหา ไปหาปลาอยู่หน้าน้อย ไปงมหอยอยู่หน้า ทง พาไปจับปูโคงที่กินแรงมือนี้ทั้งสองหน่อย ให้ตื่นมา ปาดเอาดินออกจากนา เห็นแต่คราบน้ำตา จับน้ำแขนบ่ายน้ำขา กายาเจ้ายังอุ่นอุ่นยังอุ่นอุ่น หัวใจพ่อมันว่าบุญ เลยเป็นบ้า ได้เล่นวอน เอ้ย นอเวนนอ จบนิทานสารพันเราได้กล่าว ตามประวัติเรื่องราวของพ่อไม้ใจ สาม พิจารณาก่อนที่จะกระทำ เป็นคติธรรมรักโลภโกรธหลงนั้นละนา เป็นคำสอนของพระศาสดา พวกฉันขอลาไปก่อนอย่าร้อนใจ โอกาสมีคงได้พบกันใหม่ โชคดีมีชัยขอให้ได้ทุกคนเถิด